อ่ะเช็คส้นเท้าครับ มีอยู่กี่ท่า เงียบกริบเลย <laughs> อ่ะหนึ่งส้นเท้าชิดกันเนาะ เช็คดูว่าสั้นยาวเท่ากันไหมเนาะสองครับ นิ้วโป้งวางตรง ตาตุ่มเนาะใต้ตาตุ่มแบะเท้าออกครับ ชิดกัน เช็คดูครับส้นเท้าเท่ากันไหมอ่าเนี่ยครับจะกำกำนี้เนาะกำนี้ปุ๊บแบะออกอ่าทีนี้ครับสาม ยกขึ้นอ่าย่อตัวลงดูส้นเท้าครับ นิ้วโป้งแบะแบะปลายเท้าลงนิดนึงเนาะดูส้นเท้าครับผมอ่าทีนี้ปุ๊บ สี่จับข้อเท้าครับ ยกเข่าลอยขึ้นเขย่า แล้วก็ทิ้งลง อ่าดูการแบะของส้นเท้าเนาะ ข้างไหนมีปัญหาข้างไหนไม่มีปัญหาข้างไหนโอเคเนาะอ่าทีนี้ครับขึ้นมาทางซ้ายมือครับซ้ายมือของเรา อ่ามาซ้ายมือของเรา อ่าทีนี้ครับเช็คกระดูกสันหลังครับมือซ้ายครับ แตะตรง ที หนึ่ง ที หนึ่ง หรือ ที เจ็ด เนาะ ที หนึ่ง หรือ ซี เจ็ด มือขวาทำมือเป็นลิโพส้นปลายมือเท่ากันนะ ปลายมือเท่ากันครับลากลงมา ให้สัมผัสถึงกระดูกครับ มันสะดุดมือไหมสะดุดมือช่วงไหนช่วงนั้นจะมีปัญหาเนาะ อ่าเช็คลูดลงมาเลยนะครับไม่ต้องไปขยึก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 อย่างนี้นะลูดลงมาครับ อ่า เช็คดูอ่าทีนี้ครับคลายกล้ามเนื้อครับผมซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายได้หมดแต่ให้วางนิ้วโป้งไว้ตรงร่องกระดูกเนาะแนวที่หนึ่งชิดชิดกระดูกครับไม่โดนกระดูกนะครับ อ่าวางลงครับแขนตึงครับโน้มน้ำหนักตัวลงไป อ่าโน้มน้ำหนักตัวลงไปครับ อ่าค่อยๆไล่ขึ้นมาเนาะทำสามรอบเนาะอ่า โน้มน้ำหนักตัวลงไปครับให้มัน smooth หน่อยนึงนะเราไม่ไปขย่มเขานะครับอ่า อ่า ถ้าใครตัวสูงก็ถ่างขาออกหน่อยก็ได้ครับมันจะได้ลงน้ำหนักได้เต็มที่เนาะ อ่าโยกลงไปครับ ใช้น้ำหนักตัวนะครับไม่ใช่ใช้น้ำหนักแขนเนาะ อ่า วางชิดร่องกระดูกครับแนวที่หนึ่งเนาะแนวเส้นแนวที่หนึ่งกระดูก ไอ เส้นเส้นหลังเนาะแนวที่หนึ่งครับอ่ารอบสามครับ อ่ารอบสาม อ่าทีนี้ครับ บิดตัวขึ้นไปทางเจดีย์เนาะปลายเท้าซ้ายชี้ไปครับเราจะได้ไม่ปวดเอวไม่ปวดตัวเราเนาะมือซ้ายครับวางตรงร่องสะบักครับมือขวาครับจับนิ้วโป้งครับขูดมะพร้าว สะบัดข้อหน่อยนึงครับให้ความ smooth เนาะอ่า อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเราไม่เรื่อยนะเราสะบัดข้อมือครับแบบคลายกล้ามเนื้อช่วงไหล่ครับ
ซ้ายวางสิลูกซ้ายวาง
อ่าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะ ยี่สิบพอเนาะทีนี้สลับฝั่งครับไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่า วางส้นมือครับชิดๆร่องกระดูกครับ โน้มน้ำหนักตัวลงไปเนาะ อ่า ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งอ่าทิ้งน้ำหนักตัวลงไปแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก็ ผ่อนครับ โยกไปปึ๊บแล้วก็ผ่อน โยกไปปึ๊บแล้วก็ผ่อน ถ้าตัวเราไม่ถึงครับเราก็ขยับตัวขึ้นไปนะครับช่วงถ้าช่วงตัวเขายาวกว่าเนาะ อ่ารอบที่หนึ่งรอบที่สองไล่ขึ้นไล่ลงครับ อ่า ถ้าเราไปวางไม่ชิดร่องนะครับมันมีโอกาสที่เขาจะปวดกระดูกซี่โครงเนาะมันจะไปโดนซี่โครงอ่อนครับแล้วเขาจะเจ็บ แต่ถ้าเราเอามือไว้ชิดๆร่องกระดูกครับมันจะไม่มีผลอะไรเนาะกล้ามเนื้อเขาจะได้ผ่อนคลายเขาจะได้สบายหลังเขาด้วย อ่ารอบสาม อ่าทีนี้ครับท่าต่อไป ขูดมะพร้าวเนาะดูท่ายืนด้วยนะท่ายืนก็สำคัญนะครับ อ่าปึ๊บทีนี้เอามือขวาวางมือซ้ายจับ นิ้วโป้งครับอ่าขูดมะพร้าวเหมือนเราขูดมะพร้าวเลยครับสะบัดข้อเนาะขูดกะลามะพร้าวอ่ะ อ่าปึ๊บ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่า ทีนี้ครับมาช่วงบนเนาะ มาอยู่บนศีรษะครับ ท่าต่อไปท่าโม้แป้งเนาะพระอาจารย์บอกให้ใช้ตรงไหน อ่าใต้จิเนาะอ่าวางไปครับ
คือเอามือวางก่อน
วางไปแล้วก็หมุนครับตามเข็มนาฬิกาเนาะ อ่า หมุน ค่อยๆไล่ลงไปครับ อ่า อ่ารอบสอง อ่า อ่ารอบสามครับ ทีนี้เราจะจับโยนออกนะ อ่าปึ๊บหมุนหมุนหมุนกำแล้วออกพลังงานอะไรลบๆออกเนาะอ่า หมุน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 จับโยนออกครับหมุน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 จับโยนออกหมุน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 จับโยนออกอ่า ทีนี้มามุมซ้ายมือของเราครับเข้ามุมซ้ายมือของเรา อ่าทีนี้ย่อตัวลง นั่งท่าม้าเนาะทีนี้ครับพลิกหน้าเขาขึ้นมา ไว้ฝั่งตรงข้ามให้เขาหันหน้าเข้ามาหาเราเนาะ อ่าทีนี้ครับเชิดปลายคางขึ้นสี่สิบห้าองศา อ่าปึ๊บอ่า ทีนี้ครับมือซ้ายครับจับกกหูตรงนี้เนาะ แต่อย่าปิดรูหูนะให้มีช่องลมออกนะครับอ่ามือขวาครับจับช่วงสะบักไหล่เนาะ อ่ายืดครับยืด เขาเก่งไหม เขาไม่เก่งปึ๊บ อ่าโน้มน้ำหนักตัวลงไป อ่า ได้ไหม ได้ไหมเอ่ยอ่าผมไปแบบช้าๆนะใครไม่ได้ยกมือหาพี่เลี้ยงเลยครับเดี๋ยวพี่เลี้ยงไปหา ย่อตัวลงหน่อยคนนี้ อ่า อ่าทีนี้ครับทำอีกข้างหนึ่ง ไปอีกข้างหนึ่งเนาะ สลับฝั่งครับย่อตัวลง ให้หน้าเขาขึ้นมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะเชิดปลายคางขึ้นนิดนึง มือขวาวางกกหูครับมือซ้ายจับช่วงไหล่ อ่ายืดครับยืดให้สุดก่อนเนาะยืดเช็คดูว่าเขาเก่งไหม อ่าถ้าเขาเก่งเราก็อย่าเพิ่งทำเนาะถ้าเขาไม่เก่งปุ๊บ อ่าลงน้ำหนักไปทั้งสองข้างครับ อ่า ผมไปเร็วไปไหมได้ไหมทันไหม ฮะ อ่ะพี่เลี้ยงตรงกลางสามเตียงนี้ครับยังไม่มีใครใครก็ได้พี่เลี้ยงมาดูหน่อย อ่าพี่เลี้ยงหายเลย อ่าทีนี้ครับท่าต่อไปท่าอะไร ท่าอะไรเทพนมเนาะให้เว้นว่างหนึ่งนิ้วครับหนึ่งนิ้วชี้นะให้ชิดชิดกระดูกอย่าไปแบออกเยอะนะ อย่าไปแบออกเยอะให้ชิดชิดกระดูกครับชิดชิดร่องกระดูกให้เขาอ้าปากด้วยนะ อ้าปาก อ่าอ้าปากไว้นะครับอ่าลงกระแทกตรงๆครับอึ๊บ ใช้น้ำหนักตัวครับอ่าแล้วช่วงเอวก็จะเบาลงนะครับ ช่วงกลางหลังช่วงนี้จะได้หนักหนักได้เนาะแต่พอช่วงลงไปจากซี่โครงอ่อนลงไปครับจะเบาลง อ่า อ่า โอเคทีนี้ครับท่าต่อไปท่าผีเสื้อเนาะ ท่าผีเสื้อครับ ร่องกระดูกเราจะแบ่งฝั่งแล้วนะอันนี้คือกระดูกเขาครับมือขวา ปลายมือขวาผมจะชี้ไปทางเจดีย์เนาะ อันนี้คือบนอันนี้คือล่างนะอันนี้จะไว้ส่วนข้างล่างนะครับส่วนข้างบนครับ มือซ้ายวางแถบข้างบนชี้ไปตรงข้างหน้าตรงนู้นเนาะอ่า ปึ๊บ กดครับ บิดครับบิดบิดเอวลงมาด้วยนะอย่าบิดแค่มือนะครับบิดแค่มือไม่มีกำลังเนาะกด บิดกระแทกลงอ่าให้เขาอ้าปากด้วยนะ กด บิดกระแทก กด บิดกระแทก กด บิดกระแทกลงอ่าแล้วช่วงก้นกบครับมือผีเสื้อตัวเล็กเนาะ ช่วงกระเบนเหน็บตรงนี้นะอ่ากดครับ บิดครับกระแทกลงอ่า อ่าทำอีกสักสองรอบเนาะจะได้ชำนาญกันครับ อ่ากด บิด กระแทก กดบิดกระแทกกดบิดกระแทกกดบิดกระแทกอ่าผีเสื้อตัวเล็ก ปึ๊บอ่า อ่าอีกรอบนึง จะได้จะได้จำกัน กดครับบิดกระแทก กดบิดกระแทกขยับตัวลงมาด้วยนะกดบิดกระแทก กดบิดกระแทกกดบิดกระแทกอ่า อ่าต่อไปท่าเสริมเนาะอ่าให้เขาขยับตัวลงมา อ่า ขยับลงมาอีกครับขยับลงมาอีกอ่า ทีนี้ให้เขาเอามือประสานท้ายทอย อ่า ปึ๊บทีนี้ รอบลงอ่าปึ๊บ ให้หัวเขาชิดพื้นครับช่วงสะบักไหล่ช่วงนี้ให้เขาเปิดนะไม่งอขาครับไม่งอขา ปล่อยขาออกมา อ่าล่องล่องตรงนี้จะเปิดพอดีเนาะ อ่าทีนี้ครับขึ้นเตียงแล้วผม ไว้เป็นท่านี้เลยเราจะได้โน้มน้ำหนักตัวได้ดีเนาะ อ่าทีนี้ครับทำเหมือนท่าเทพนมเลย อ่าล่องเปิดปุ๊บไว้อย่างนี้นะครับ งอเข่าตรงนี้หน่อยนึงนะ เราจะใช้เข่าซ้ายโยกครับโยกน้ำหนักตัวเนาะ อ่าปึ๊บ อ้าปากครับ อ่ากระแทกลงตรงๆนะอย่าไปถลายขึ้นนะครับกระแทกลงตรงๆอ่าอ้าปาก อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ่า ช่วงนี้ครับจะเบาลงเนาะช่วงช่วงไหล่ ช่วงกลางหลังเราจะได้หนักๆแค่ หนึ่งสองครับที่หนักได้เนาะหนึ่งสอง สามจะเบาสี่เบาลงเนาะ กุ๊บกับกุ๊บกับไหม อ่าดันใช่ไหม อ่าโอเคทีนี้ให้เขาเอาหน้าลงหลุมครับ อ่าช้าๆเข้าใจง่ายเนาะโอเค ทีนี้ครับเราจัดช่วงนี้ไปแล้วเราก็มาช่วงเอวต่อเนาะเราไล่จากบนลงล่างนะครับ อ่าช่วงเอวยกขาเขาขึ้นครับ อ่ามือสอดข้างในครับส้นมือ กระดูกเนาะอันนี้ผมจะถือว่าเป็นช่วงบนนะ ข้างล่างนี้จะถือว่าเป็นช่วงล่างนะครับ สอดข้างล่างส้นมือไว้ชิดกระดูกข้างล่างเนาะสอดข้างบน ส้นมือจะอยู่ช่วงกระดูกด้านบนตรงนี้นะอ่า ทีนี้เราทำข้างล่างก่อนนะครับ บางคนท่านี้ไม่มีน้ำหนักก็คือต้องเหวี่ยงขาเหวี่ยงขาออก อ่าเหวี่ยงขาขวาออกปุ๊บ ยืนถ้ายืนเราจะยืนอยู่ตรงช่วงเอวเขาพอดีเนาะ อ่าปุ๊บยืดมาปุ๊บนี่เป็นท่านี้เลยครับ อ่าทีนี้ครับสามฝ่ามือไล่ขึ้นไปหนึ่งสองสามนะอ่ายืดให้สุดครับยืดให้สุดกระตุกครับ ซ้ายดันขวาดึงนะยืดให้สุดแล้วก็ตุก หนึ่ง สอง สามอ่า อ่าทีนี้มือสอดข้างบน ส้นมือครับไว้ชิดกระดูกร่องกระดูกข้างบนนะอ่ากวาดขาออก ยืดให้สุด หนึ่ง สอง สามอ่า ได้ไหมได้ไหม ยืนให้ถูกครับยืนให้ถูกแล้วใช้น้ำหนักตัว ล่างจะเป็นช่วงนี้ครับอันนี้เป็นกระดูกสันหลังใช่ไหม ส้นมือไว้ตรงนี้ หนึ่งสองสามมือจับข้างบนส้นมือจะไว้ช่วงข้างบนตรงนี้หนึ่งสองสามมันจะได้แค่ช่วงเอวเราจะไม่ไปถึงตรงนี้ถ้าถึงตรงนี้เขาจะเจ็บ
เอาแค่เอวนะ
ใช่ก็คือยกศอกข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมส้นมือก็จะอยู่ข้างล่าง ปึ๊บข้างบนปึ๊บมือไว้ข้างบนอ่า
บนซ้อนบน
ใช่ตรง
บนหลังบนโอเคถูกต้อง
ใช่ให้ชิดกระดูกนะอันเนี้ยกระดูกสันหลังเราก็จะวางไว้ตรงกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเส้นสอง เส้นหนึ่งก็คือชิดกระดูกใช่ไหมเส้นสองก็คือมัดกล้ามเนื้ออ่า อ่าโทษนะพี่ อ่า จะไว้ตรงนี้เนี่ยปึ๊บยกมาปึ๊บเราจะไว้ตรงกระเบนเหน็บตรงนี้ หนึ่ง สอง สามเราจะไม่ขึ้นข้างบนไปต่อจากนี้แล้ว อ่าพอมือสอดข้างบนปุ๊บ จะเอาไว้ส้นข้างบนตรงนี้หนึ่งสองสามอ่าโอเคนะ อ่า อ่า ต่อไป อะไรนะ ไม่ได้ทับกระดูกครับก็คือมันจะแบ่งเป็นช่วงใช่กล้ามเนื้อตรงนี้นะเราจะไม่ไว้ตรงกระดูกไว้ตรงนี้แล้วก็สอดข้างบนก็ไว้ตรงนี้อ่าครับ อ่า
อันนี้ไม่อันนี้เป็นไงบ้างทำได้ไหม
อ่า มาอีกข้างหนึ่งมาอีกข้างหนึ่ง
ทำได้ปะ
ปึ๊บมือสอดข้างล่างครับยืนอยู่ช่วงตรงตรงเอวตรงนี้เนาะ กวาดขาออกมาครับ ปั๊บอ่าทีนี้ซ้ายดึงขวาดันเนาะอ่าปึ๊บกระตุกครับหนึ่ง สอง สามอ่า ทีนี้มือสอดข้างบนมือวางไว้ตรงข้างบนนะ ยืดครับกระตุก หนึ่ง สอง สามอ่า อ่า ได้กันไหมได้กันไหม ท่าสวยๆนะท่าสวยๆท่านี้เอาไปถ่ายรูปลงโปรไฟล์กันได้ <laughs> อ่าต่อไปครับ ภาษาจีนอะไรนะ ชื่อเต็มชื่อ โอ้โห พี่เลี้ยงอย่างเดียวเลยเสียงเนี่ย <laughs> คนเรียนนี่เงียบเก็บคือเสียงพี่เลี้ยงเลย อ่าหาจุดครับหาจุดกึ่งกลางข้อพับเนาะจุดเวยจง อ่ายกดูครับกึ่งกลางข้อพับอยู่ตรงไหนเอามือจิ้มไว้นะจิ้มไว้ปุ๊บนิ้วโป้งวาง จะกดสองนิ้วนี้ก็ได้หรือจะใช้ส้นมือกดก็ได้เนาะอ่า อย่างนี้ครับกดลงไปสิบวิ คนมีปัญหาช่วงเอวจะเจ็บมากเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะค่อยๆปล่อยอ่า ทีนี้เสียบคางหมู ยกขาเขาขึ้น แทงเข้าไปช่วงเข่าพอดีนะอ่ายกขาเขาขึ้นปุ๊บแทงลงไปครับตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
เอาแขนเราตรงๆแขนเราตรงๆเสียบปึ๊บเอาให้หัวเข่าขาดเลยเสียบ
อ่า ทีนี้ จับข้อพับครับ อยู่ตรงข้อพับพอดีนะอ่ากดลงไปกระแทกลงไป อ่า ทีนี้พลิกออกมา กดข้อพับครับอ่าข้อพับด้านนอกเนาะข้อพับด้านในอ่ากดลงไป อ่า ทีนี้ทุบส้นเท้า กำหลวมๆทุบส้นเท้าอ่าทีนี้ไปทำอีกข้างหนึ่ง อ่า หาจุดหวยจงครับงอพับขึ้นมา อ่าทีนี้กดลงไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่า ค่อยๆปล่อยเนาะ ทีนี้เสียบคางหมู อ่า แทงลงไปครับ หนึ่งสองสามอ่าหนึ่งสองสาม อ่าทีนี้ข้อพับด้านใน เบี่ยงเท้าเขาออกมาหน่อยนึงเนาะ กดลงไป กระแทกลงตรงๆตึ๊กตึ๊กอ่า อันนี้จะช่วยเรื่องเข่าเนาะอ่าทีนี้เบี่ยงออกข้อพับด้านนอกครับ กดลงไป อ่า ทุบส้นเท้าเบาๆ อ่ากำหลวมๆทุบส้น อ่าเสร็จแล้วให้เขานอนหงายตบหลังเขาปลุกเขาหน่อยนึงอ่านอนหงายนะครับ อ่า นอนหงายเสร็จเรามาอยู่ตรงช่วงหัว อ่า อ่า พร้อมหรือยัง อ่าทีนี้ครับนอนหงายเสร็จหมอมาอยู่บนศีรษะเนาะนั่งลงไปนะ เอาเข่าค้ำไว้ตรงเหล็กก็ได้เนาะจะแบบนี้อ่าทีนี้ครับถ้าหมอนมันชิดกระดูกช่วงคอเยอะ ช่วงคอเกินไปเนาะขยับหมอนออกมาหน่อยนึง อ่า เสร็จแล้วครับเช็คต้นคอเช็คเช็คตรงคอเนาะ ใช้ปลายนิ้วเราครับสัมผัสแล้วก็นวดคลึงตรงคอครับ เช็คอาการของคนไข้ครับ มีอาการร้อนไหม ร้อนไหมมีตึงฝั่งไหนลองถามคนไข้ดูครับลองกดแล้วก็ลองซักถามดูเนาะ อ่า เขากดตรงนี้เจ็บไหมคอร้อนๆไหมหลับสนิทไหมเนาะ ถ้าคอร้อนๆจะแบบหลับไม่ค่อยสนิทหลับหลับตื่นๆครับหรือว่าหลับนอนดึกเนาะ อ่า คึงไปอ่าค่อยๆคึงคลายกล้ามเนื้อต้นคอไปด้วยครับ อ่า อ่า อ่าทีนี้เสร็จแล้วครับ ยืดกล้ามเนื้อต้นคอเนาะ ยืนขึ้นครับอ่าปึ๊บยกศีรษะเขาขึ้นมาหน่อยนึง ทำมือเป็นตัว X ครับ อ่า ย่อลงเนาะย่อลง ยืดขึ้นครับยืดตรงๆหนึ่ง อ่าค้างไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ไปทางซ้ายครับสอง อ่าลงครับสามไปทางขวาครับ อ่า ลงปึ๊บ ตรงหนึ่ง ลงซ้ายสอง อ่าทำสักสามรอบเนาะ ลงขวาสามครับ อ่าปึ๊บ อ่าอีกรอบหนึ่งตรงหนึ่ง ลงซ้ายสอง ลงขวาสาม อ่ายืดดีไหมอ่าทีนี้วางศีรษะเขาลง ทีนี้ครับให้เขาเอามือขึ้นมาเนาะให้คนไข้เอามือขึ้นมาเช็คกำลังแขนครับ ก่อนทำและหลังทำเนาะอ่า ต้านกันครับหนึ่งสองสามเช็คทีละข้างเนาะ อ่าต้านกันครับหนึ่งสองสาม อ่าโอเค ทีนี้ก่อนทำและหลังทำเราเช็คแล้วใช่ไหม ก่อนทำเราเช็คแล้วนะอ่าเราเอามือไว้ที่ท้องครับเอามือเขาไว้ที่ท้อง ทีนี้เข้ามุมขวามือของเรา ย่อเหมือนเดิมเลยย่อเหมือนเดิมเลยอ่า ปึ๊บทีนี้ครับพลิกหน้าเข้าไป ฝั่งฝั่งซ้ายเนาะเราอยู่มุมขวาให้เขาพลิกหน้าไปฝั่งซ้าย มือขวาครับมังกรคาบแก้วเนาะเป็นตัว C ประคองไว้ตรงฐานกะโหลกครับประคองไว้ตรงฐานกะโหลกเนาะมือซ้ายครับจับปลายคางครับท่อนแขนรองใบหน้า ท่อนแขนท่อนท่อนแขนรองใบหน้าเนาะ จับปึ๊บอ่าทีนี้ครับเชิดหน้าเขาขึ้นสี่สิบห้าองศา อ่าไม่ต้องยกหน้าเขาขึ้นมากนะวางลงเนาะอ่า อ่าทีนี้ปึ๊บ เชิดหน้าขึ้นสี่สิบห้าองศาเขาเก่งไหมครับ ถ้าเขาไม่เก่งปึ๊บอ่าขยับลงไปเลยบิดไปไปด้านล่างนะเฉียงเฉียงปึ๊บ ไม่ดึงขึ้นนะไม่ดึงขึ้นเนาะเราจะเฉียงลงอย่างนี้นะ อ่า ใครไม่ได้ยกมือหาพี่เลี้ยงเลยครับเดี๋ยวพี่เลี้ยงไปดูช่วยเนาะ เราได้หมดทุกคนเลยแบบไม่มีใครยกมือหาพี่เลี้ยงเลยพี่เลี้ยงก็รอดูอยู่เอ๊ะใครจะยกบ้าง อ่ะทำข้างเดียวก่อนเนาะทีนี้มาเช็คกำลังแขน เราทำข้างไหนก่อนเมื่อกี้ข้างขวาก่อนใช่ไหม อ่าทีนี้ปึ๊บเช็คกำลังแขนครับก่อนทำและหลังทำมันจะรู้สึกต่างกันนะอ่าปึ๊บ อ่าทีนี้เช็คข้างซ้ายครับข้างซ้ายที่ยังไม่ได้ทำต้านกันหนึ่งสองสาม อ่ากำลังแขนเราเตรียมกันไว้แล้วตอนเย็นนี่ใครตอนเที่ยงใครจะตักข้าวไว้กันอ่า ทีนี้ครับมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายมือเราเนาะเข้ามุมครับอันดับแรกเข้ามุมก่อนเลยเนาะ ทีนี้ครับย่อตัวลง พลิกหน้าเราไปฝั่งขวา มือซ้ายครับประคองไว้เราไม่ไปบีบนะถ้าบีบเขาจะเกร็งเนาะประคองไว้มือขวาครับ ลองไปหน้าเชิดปลายคางขึ้นสี่สิบห้าองศาเนาะ มันก็จะชี้ไปประมาณช่วงไหล่พอดีครับปลายคางเนาะ อ่าเขาเก่งไหม เขาเก่งไหมเขาไม่เก่งปึ๊บ อ่าสะบัดลงเนาะ อ่า อ่าไหนลองมาเช็คกำลังดูซิเมื่อกี้ไม่มีกำลังใช่ไหมตอนนี้มีกำลังหรือยัง ต้านกันหนึ่งสองสาม อือหือ ดังไม่ดังไม่เป็นไรนะครับ ท่อนท่อนคอมันจะได้ยืดเนาะอ่า อ่าทีนี้ต่อไปครับคอเสร็จแล้วมาช่วงไหนต่อ คอ อกเนาะช่วงอกครับ ให้เขากอดครับ อ่ากอดให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ให้ปลายศอกครับตรงแถวแถวตรงกันเนาะ อ่าปลายศอกจะตรงกันอ่า ทีนี้ครับมือซ้ายครับพลิกตัวเขาขึ้นมา ท่านี้คนได้ไม่คนได้รอบแรกเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อันเนี้ยเดี๋ยวพี่เลี้ยงต้องไปดูช่วยละ อ่าทีนี้ครับหาร่องกระดูกครับ อ่า ทีนี้เจอร่องปุ๊บเราจะเอามือไว้ตรง กระดูกสันหลังเนาะอันนี้กระดูกสันหลังนะ มือเราจะวางไว้ตรงร่องตรงนี้พอดีนะครับวางไว้ตรงร่องตรงนี้พอดีนะ แต่ถ้าใครที่กดลงไปแล้วเจ็บอันนั้นคือกระดูกครับ อ่า ปึ๊บ กอดไปทีนี้พลิกตัวเขานอนหงายครับโน้มน้ำหนักตัวลงไป อ่าปึ๊บ ขยับมือลงมาอีกกำมือนึงพลิกตัวเขานอนหงาย อ่าปึ๊บพลิกตัวเขานอนหงายครับขยับมาอีก อ่าประมาณสามกำมือเนาะ ฮะ หมอหมอหยิกหลังเหรอโอ้ยหมอไม่ได้ตัดเล็บหรือเปล่า หมอหยิกหลังเลย อ่าได้กันไหมไม่ได้ยกมือหาพี่เลี้ยงเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงไปช่วยดูให้ อ่า อ่าต่อไปครับมาที่เอวแล้วนะ มาที่เอวแล้วอ่ายกขาเขาขึ้นมาเช็คกำลังขาครับก่อนทำและหลังทำเนาะอันนี้ก่อนทำเช็คกำลังขาให้เขาต้านเรานะเราจะกดลงให้เขาดันขึ้น การวิธีการเช็คคือ